สำเร็จหงแพง นางศรีประภัยคำศรี นายสมพงษ์พิมพ์แพทย์ และสอบต.ประจักษ์สังคณวิทย์ รวม สิบสอง ท่าน ชุดที่สอง เรียนเชิญครับ ครับ ครับ ชุดที่สามต่อเลยนะครับ จำนวน สิบสอง ท่าน ดังมีรายนามดังต่อไปนี้ครับ ผู้ช่วยเสถียรลาสาย ผู้ช่วยหมู่ที่เจ็ดบ้านนาเลียง ผู้ช่วยบุญยงคำแปร หมู่ที่สิบ ผู้ช่วยจันมณีหาได้ หมู่ที่สิบ ผู้ช่วยบุญกองอินทา หมู่ที่หกบ้านวังโพ นายธนามาแพง อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้า นายวัชระดวงดีแก้ว พ่อคำแดงมั่นนัน นายนครเหล่าศรี นางอุบลแสงดี นายยงธนา ขจรลาภ ผู้ใหญ่หมู่ที่ห้า บ้านตำบลดงหมู นายธีรยุทธ์ดีศรีพรหม สารวัตรกำนันตำบลดงหมู และนายสำนึกศรีวิ สมนึกศรีวิพันธ์ ตำบลหนองหมู ดงหมูครับ ขอกราบเรียนเชิญทั้ง สิบสอง ท่านครับ ครับ ขออนุญาตรายนามอ่านรายนามชุดที่สี่ต่อเลยครับ จำนวน สิบสอง ท่าน หนึ่ง นางสายันชัยปัญญา สอบตดงหมู นางสุกัญญาสุพร ผอรพสตดงหมู นายพรชัยนวลงาม สอบตบ้านนายอ ผู้ช่วยหมู่ที่สี่ นางสาว ณัฐมาหมันที ต่อไปครับ สารวัตรกำนันตำบลกุตะไก้ นายธีรยุทธ์มีมา คุณอุดรสิมลีนะครับ สารวัตรกำนันตำบลกุตะไก้ ผู้ช่วยดำเนินดวงดีแก้ว ผู้ช่วยอภิสิทธิ์คำศรี ผู้ช่วยสันติกรคำศรี คุณหมอเทพนมอินทรีย์ อดีตผอรพสตนาทอน ครูปีชาอินทรีย์ และอาจารย์วิไลพรเดชบุรัมรวม สิบสอง ท่านเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปครับ ชุดที่ห้าครับ จำนวน สิบสอง ท่าน ดังมีรายนามดังต่อไปนี้ อาจารย์วนัชนันท์สิทธิข้าราชการบำนาญ อาจารย์จุราพันธ์อาจศรี ผอ.ทองอินเหมหา นางพงอ่อนบัตร นางแจ่มจันทร์จูมแดง ผู้ใหญ่วิสุดาเหลานา ผู้ใหญ่เจริญหงแพง ผู้ใหญ่พิชิตสุรธรตำบลหนองฮี ผู้ช่วยสกลใจจิต ตำบลหนองฮี นางสาววิภาวันดวงดีแก้ว รองปลัดอบตตำบลกุตะไก้ นายเกรียงไกรสุขขันธ์รองนายกอบตกุตะไก้ และกำนันสมรรัตน์วารีตำบลกำนันตำบลนามะเขือ รวม สิบสอง ท่าน เรียนเชิญครับ เกษมไตติรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุตะไก้ นางปราณีด้วงโต้นะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปด และนางสุภาพร ทุมลีผู้จัดการภาคไทยประกันชีวิต เรียนเชิญครับ นะครับแด่พระภิกขุเจ้าจำนวนสิบสองท่าน ดังมีรายนามดังต่อไปนี้ครับ นายประมูลบุญธรรม นางอลิสาเพชรวิทย์ นางพัชรินจันตพันธ์ นางคงขวัญปางทลิจี นายชัยชโยชัยวงศ์คต นายคทาวุฒิแสนตื้อ
รา อุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโค สัพเพสัตตามารันติจา มารินสุจามาริสเร ตาเทวังมาริสามินาทิเมเอตาสังสโย
ครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นการมอบ พัดลมเพื่อสาธารณกุศลครับ ดังมีรายนามดังต่อไปนี้ ขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทน กุฏใกล้หมู่ที่สิบ ขอไปครับรับพรก่อนครับ
รองเท้าบริโทษหลวงปาทอดรองเท้ามานะ
ขอเชิญตัวแทน หมู่ที่สิบครับหรือผู้ใหญ่หมู่ที่สิบรับมอบพัดลมสองตัวครับเรียนเชิญครับ
ถ่ายรูปตรงนี้เลยนะตากล้องจักไปใส่
คนละสี่สองสองพันบ่
สองจ้ะ